ฟุตบอลไทยกำลังเผชิญกับจุดเปลี่ยนสำคัญ แต่คุณรู้หรือไม่ว่า AIS PLAY กำลังเตรียมทำสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยร่วมมือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ AIS PLAY จะถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล เมืองไทย CUP ฤดูกาล 2025-26 อย่างเต็มที่ยกระดับประสบการณ์การรับชมฟุตบอลไทย ให้เข้าถึงแฟนบอลทั่วประเทศ ด้วยเทคโนโลยีถ่ายทอดสดระดับ Full HD บนโครงข่ายอัจฉริยะของ AIS ทั้งมือถือ และเน็ตบ้านที่ครอบคลุมทุกมุมของประเทศ แต่ที่น่าตื่นเต้นคือ เมืองไทย CUP ไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดาแต่เป็นการเปิดโอกาส ให้ทีมจากทุกลีกอาชีพของไทยไม่ว่าจะเป็นไทยลีก 1 ไทยลีก 2 และไทยลีก 3 ได้เข้าร่วมทำให้เกิดแมตช์ที่ไม่คาดคิดเมื่อทีมท้องถิ่นได้เผชิญหน้ากับสโมสรชั้นนำซึ่งจะปลุกบรรยากาศและพลังของฟุตบอลไทย ให้กลับมาครองใจผู้คนอีกครั้ง นางสาวรุ่งทิพย์จารุศิริพัฒน์หัวหน้าฝ่ายงานธุรกิจ Entertainment AIS อธิบายว่า AIS มุ่งมั่นที่จะยกระดับวงการฟุตบอลไทยอย่างยั่งยืน โดยนำเทคโนโลยีการถ่ายทอดสดที่ทันสมัยมาผสานกับโครงข่ายอัจฉริยะของ AIS เพื่อให้แฟนบอลได้รับประสบการณ์การรับชมที่ลื่นไหลภาพคมชัด และสามารถเข้าถึงได้จากทุกอุปกรณ์โดยไม่จำกัดเครือข่ายนี่คือก้าวสำคัญในการส่งเสริมกีฬาไทย ให้เข้าถึงทุกกลุ่มคน และเป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทย พัฒนาศักยภาพของตนเอง แต่คุณคิดว่า AIS PLAY จะสามารถเปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลไทยได้จริงหรือไม่การถ่ายทอดสด เมืองไทย CUP จะเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นหรือจะเป็นก้าวกระโดดสู่อนาคตที่สดใสของฟุตบอลไทย มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราร่วมติดตาม และสนับสนุน เมืองไทย CUP ฤดูกาล 2025-26 ที่จะเปิดฉากในเดือนตุลาคม 2568 ดูฟรีทุกเครือข่าย พร้อมไฮไลท์ และรีรันทาง AIS PLAY ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม และตารางการแข่งขันที่ https://www.ais.th/thaileague